ลานเล็งเดียวว่าถึงเขตพระฤาษีพระมุนีทรงสินเสือจุนตาทานลาติการสิมาเยี่ยมสุริโยคอยตำนะ คำพอดีนอมืดมัวสิเศร้า บ่พรกาย ลวงเข้าไปเขตใต้ว่าวายทานพระฤาษี อันสุริโย โยกอาภิวันทนอมจอมมุนีก็เลยเว้า จับสำเนาวาศิลาเจ้าสิมาบวบบีขันถึงพี่เรื่องอีหยัง พาเวทมารออยู่ยังว่ากลางป่าไผ่นา นี่เมืองมาพอทำทานสุปการทั้งเสียน มา ถือศีลอยู่ในดาวดอมมาที่กับลูกอ่อนนะยังผ้าพรนุ่งขาเคียงเท่านั้นแนวสิให้ก็บ่มี ยังนำมา หอดพี่สิปีปนวนขอ สร้างบ่มีเมืองพอ บ่อยากอายบ่ดินฟ้าหรือสิมาขอลาสองกุมารลูกท่านเจ้ากะสร้างหน้าด่านสิกวนท่านอยู่บ่ไหว พามได้ยินเพื่อนหายตกประมาเสียสีซ้ำถือตีปลายข้างว่าเอาอัศจรรย์โอปาติโท ลือสินีสังหูดีนอสอดส่องจังแม่นถ้วยถือต้องว่าถึงมองบอนประสงค์ สร้างหูจากสอส่งว่าหาติงมันแก้ว บ่แม่นแนวละเด้อกลัวสิคู่เคลื่อนให้ยืนเสือเอาละเด้อข้าวนี้ ปัญญามีใส่อีกเถื่อนะหนีจากเสือมาพอแค่สิดีแท้ก็สร้างมัน มาจนตอกว่านั้นบ่ได้วันสิเอาจริงคิดแล้วหลิงเห็นทางวางสิหาก่อนแก่ แล้วจึงแลแนมหน้าอาจุดตาจ้องตอบยืดตัวตวงนอตาดเว้า พระคุณเจ้าว่ากล่าวจา ฟังความข่อยก่อนนา อย่าฝ่าว่าจาไข่เห็นเป็นพระข่อยจังไหวสิขอยังว่านั่งน้ำ ข่อยเดินทางเข้านี้บรรสามีเข้าป่าสิเสือนพระเวทเจ้าว่าคืนเข้าว่าสู่ปังบ่แม่นข่อยนี้อ้างผู้หานป่ากะคนเดียวนี้แล้วอาสาเจียว ทางอกจังปานดงมาพี่สาวสีพี่ทั้งขาย มีหลายกะหากหลายหลายกะหลายตั้งแต่ไม่ลำสิใส่ผัดบ่มี ได้บักเท่าผู้นี้ละกาเดียวเดินเดียวเดียวเบิ่งคนให้มันขากะยาสิเราเนาะแปงเบาเป็นพระสงฆ์เนาะองค์เจ้า สำเนา ให้มันมวนเห็นเป็นพระข่อยจังไหวสิขอยังว่านั่งน้ำ เลือสินังนอนางอำพอถือศอกความกาบในตำนานก็ยอมมาบอกว่าเทวดาสวยจึงเออไหวพามยัง มีหยังกะย่อมอผลละหมากลากไม่กะย่อให้ ว่าสัวเกียนนั่นละนา ศรัทธาเอ้ย โอ้ย นอม